สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกุมภ์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันสิว่าในเดือนแห่งความรักนี้คนราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลย เริ่มจากการงาน สำหรับการงานของคนราศีกุมนั้นในเดือนนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยสักหน่อยนะครับ คนราศีกุมภ์อาจจะมีงานเดิมๆงานเก่าๆที่ต้องทำอยู่ แล้วในขณะเดียวกันก็มีงานใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ในเดือนนี้คุณอาจจะต้องมีการวางแผนเตรียมการ จะต้องทำงานตามแผนที่วางไว้นะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำและรับราชการ เดือนนี้ดูเหมือนจะพึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยได้นะครับ คุณจะต้องอาศัยความมุมานะพยายามความตั้งใจและความขยันของตัวคุณเองเป็นหลักนะครับ ถ้าคุณ ตั้งใจทำงานดีๆทำงานด้วยความรอบคอบ แล้วคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ผลงานออกมาดีมากโดดเด่นครับ เป็นที่ยอมรับนะครับของคนทั่วไปทั้งคนในองค์กร ทั้งของผู้บังคับบัญชาของเจ้านายของคุณด้วยนะครับ แล้วทีนี้ คุณ จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลย แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ ในเดือนนี้คุณต้องหาทางระบาย หาทางคลายเครียดเอาไว้เป็นระยะระยะ อย่างที่ผมนำเรียนว่างานมากครับ แล้วงาน ส่วนใหญ่เป็นงานที่คุณมีประสบการณ์แล้ว แต่ของเดิมทีนั้นมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้าง ของใหม่คุณรู้ช่องทางแล้วว่าของเก่ามีปัญหาตรงไหนอย่างไร ของใหม่คุณก็เตรียมการเอาไว้ได้เลยครับ แก้ปัญหาได้ทำได้แล้วทำได้ดีด้วย ต่อไปสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ สำหรับนักเรียนนักศึกษา ชาวกุมภ์ในเดือนนี้ พูดถึงการเรียนของคุณเป็นไปในทิศทางที่ดีครับ คุณอาจจะเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะอาจจะมีงานเข้ามามากสักหน่อย แต่ไม่ต้องตกใจครับ ไม่ต้องกังวล คุณทำงานออกมาดีครับ ผลการเรียนดีด้วย แล้วครูบาอาจารย์ชื่นชม ผู้ปกครองชื่นชมมากครับ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นของชาวราศีกุมด้วยนะครับสำหรับคนที่เรียนอยู่ สำหรับ คนที่ทำธุรกิจเองในเดือนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยเหมือนกันนะครับ ธุรกิจอาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามามีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะครับ แต่ถ้าคุณเตรียมโปรโมชั่นดีๆ วางแผนดีๆ ความสำเร็จมันไม่ไกลเกินเอื้อมเลยนะครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจต้องตรวจสอบดูเอกสารสัญญาตัวเลขบัญชีต่างๆให้ดีนะครับ แล้วในเดือนนี้อย่าไว้วางใจให้บริวารทำงานโดยลำพัง คุณต้องเข้าไปตรวจสอบเข้าไปดูแล เข้าไปแก้ปัญหาด้วยนะครับ เพราะถ้าไว้วางใจคนอื่นให้เขาทำงาน แทนคุณนั้น โอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดมันมีสูงนะครับ ตรงกันข้ามครับ ถ้าคุณเข้าไปดูแลด้วยตัวคุณเอง คุณจะสามารถที่จะ ประนีประนอม สามารถจะแก้ปัญหาได้ดีทีเดียว และเป็นที่ยอมรับของหุ้นส่วนของคนในบริษัทในองค์กรของคุณด้วยนะครับ คนทำมาค้าขายเองก็ถือว่าดีอยู่ในเดือนนี้นะครับ สำหรับธุรกิจที่ถือว่าดีในเดือนนี้สำหรับชาวกุมภ์นะครับได้แก่ 1. ที่ท่องเที่ยวครับ 2. ก็คือธุรกิจอาหาร 3. ธุรกิจความงาม 4. พวก organize นะครับก็ถือว่าดี 5. ธุรกิจออนไลน์นะครับ 6 ก็คือธุรกิจที่เป็นการขนส่งนะครับธุรกิจเหล่านี้นะครับถือว่าทำเงินให้คุณเป็นกอบเป็นกำทีเดียวมีความสำเร็จเชิงธุรกิจเข้ามามากนะครับแต่จะต้องเหนื่อยเพิ่มมากขึ้น แต่คุณก็ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นแล้วประสบความสำเร็จนั้นแปลว่าดีครับ ต่อไปสำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการงานทำนะครับชาวราศีกุมที่ตกงานที่ต้องการงานทำไม่ต้องตกใจครับเดือนนี้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไม่ยากเลยนะครับ ขอเพียงแค่คุณมีความตั้งใจมีความมุมานะพยายามเดินออกไปสมัครงานและเตรียมตั้งแต่บุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมคิดดีพูดดีเอาไว้ก่อนนะครับหาความรู้เพิ่มเติมไว้ให้เยอะ พอไปสมัครงานแล้วนะครับคุณจะได้รับการคัดเลือกเข้าทำงานนะครับแต่จะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับไม่ต้องตกใจกับการเหนื่อยขอแค่พร้อมและใจสู้นะครับงานที่ได้มา อาจจะเป็นงานที่คุณทำแล้วยากขึ้นนะครับแต่ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นตั้งใจทำดีๆครับรับมาก่อนอย่าปฏิเสธงานไม่ว่างานนั้นจะตรงกับศักยภาพความรู้ความสามารถหรือไม่ทำไว้ครับรับไว้แล้วคุณจะพัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับ ต่อไปมาดูต่อในเรื่องการเงิน สำหรับการเงินของชาวราศีกุมในเดือนนี้นั้นคุณอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะหน่อยนะครับบางคนนั้นเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับคนรักเกี่ยวกับบริวารเกี่ยวกับครอบครัวนะครับที่เข้ามาเยอะในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องบริหารจัดการต้องรัดเข็มขัดดีๆนะครับควบคุมรายจ่ายดีๆอย่าซื้อความสุขมากเกินไปอย่าสุรุ่ยสุร่ายมากเกินไปแล้วกันเพราะชาวราศีกุมนั้นอาจจะมีทุกขลาภเข้ามา บางคนนั้นมีการซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับหรือบางคนนั้นอาจจะ ผมยกตัวอย่างนะครับทุกขลาภก็คือลาภที่ได้และเป็นทุกข์นะครับ ถ้าตีความหมายสั้นๆง่ายๆเนาะเช่นขับรถเกิดการเฉี่ยวชนแล้วได้เงินมาอย่างเงี้ยนะครับนี่คือทุกขลาภนะครับคุณก็ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะบางคนนั้นมีทุกขลาภเข้ามานะครับถึงแม้จะมีเงินเข้ามาแต่ก็ต้องเสียบางอย่างไปอย่างนี้นะครับต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับการเงินบริหารจัดการดีๆอย่าสุรุ่ยสุร่ายแล้วกันนะครับ ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องความรักบ้าง สำหรับเรื่องความรักนั้นมาเริ่มต้นกันที่คนโสดเลยนะครับสำหรับคนที่โสดอยู่มีโอกาสที่คนเก่าๆจะหมุนเวียนกลับมานะครับบางคนอาจจะเป็นรักเก่า return บางคนนั้นเป็นคนเก่าที่เคยรู้จักเคยใกล้ชิดนะครับและแยกห่างออกไปเดิมทีนั้นไม่มีโอกาสได้พูดได้คุยได้ทำความเข้าใจกันแต่รอบนี้มีโอกาสได้ใกล้ชิดมีโอกาสได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจกันนะครับ แล้วบางคู่นั้นมีการสานสัมพันธ์ครับแต่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือเรียกได้ว่าความรักยังไม่ลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถ้าจะคบใครสักคนหนึ่งให้เริ่มต้นจากคบเป็นเพื่อนก่อนจะดีที่สุดนะครับอย่ารีบร้อนครับให้เริ่มจากคบเป็นเพื่อนลองศึกษาดูปนิสัยใจคอกันก่อนถ้าเป็นรักเก่า return ต้องพูดต้องคุยกันก่อนว่าที่ผ่านมาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาถึงได้เลิกลากันไปและต่อไปถ้าจะกลับมาคบกันอีกต้องไม่เกิดปัญหาซ้ำรอยเดิมนะครับคุณสองคนถึงจะสามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้ด้วยดีนะครับ สำหรับคนที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนแล้วว่าเริ่มจากคบเป็นเพื่อนก่อนดูปนิสัยใจคอว่าไปกันได้หรือไม่และที่สำคัญต้องดูด้วยนะครับว่าเขาโสดอยู่หรือไม่จะได้ไม่ต้องมานั่งช้ำอกช้ำใจเสียอกเสียใจด้วยนะครับ ต่อไปสำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่นะครับ สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่ในเดือนนี้คุณมีเวลาได้ใกล้ชิดกันได้ดูแลเอาใจใส่กันดีได้ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนกันนะครับบางคู่ได้พูดคุยได้ช่วยแก้ปัญหากันก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมีของขวัญของฝากให้กันนะครับแต่ ดูเหมือนตัวคุณเองนะครับที่อาจจะเหนื่อยจะเครียดล้าจากการงานคุณใจร้อนสักหน่อยระมัดระวังหน่อยครับต้องพยายามใจเย็นๆถ้าใจร้อนวู่วามอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกับคนรักอาจจะมีปัญหากันได้แต่ถ้าคุณใจเย็นใช้เหตุใช้ผลพูดคุยด้วยเหตุด้วยผลนะครับก็จะสามารถทำให้ความรักพัฒนายกระดับความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีและมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วถ้าคิดดีพูดดีกับคนรักคนรักจะเข้ามา support เข้ามา take care คุณดีมากนะครับทำให้มีความสุขได้มากยิ่งขึ้น สำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่ในเดือนนี้อาจจะต้องเหนื่อยสักหน่อยนะครับทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวนะครับคุณก็ต้องใจเย็นใช้เหตุใช้ผลค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะครับปรึกษาหารือดีๆแล้วหากิจกรรมดีๆมาทำร่วมกันให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นดีมากยิ่งขึ้น ถ้ามีปัญหาอะไรให้คิดถึงวันแรกที่พบกันคิดถึงวันแรกที่รักกันคิดถึงวันแรกที่ตัดสินใจแต่งงานกันนะครับและคุณสองคนจะสามารถผ่านปัญหาอุปสรรคผ่านทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อไปเป็นสุขภาพสำหรับสุขภาพของชาว กุมภ์นั้นคุณจะต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะมีโอกาสอาจจะเจ็บป่วยกับโรคเก่าได้โรคเก่ากำเริบนะครับหรืออาจจะเกิดการแพ้อาหารแพ้อากาศและทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณก็ add ไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวงผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณเมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณก็ส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการ add ไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเงิน ชื่อเสียง เกียรติยศและความรัก และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วย เผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้าง ไม่มากก็น้อย เพราะนอกจากทำนายดวงชะตาแล้ว ผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหา และบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้วนะครับ จะอย่างไรเสียก็ย่อมมีประโยชน์อย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ